เลยมานั่งทำคลิปเล่นๆดีกว่านะครับ โอเค ปัญหาก็คือ น้ำหนักของภาพนะครับเขาที่ภาษาห้องมืดเนี่ยเขาเรียกว่า dodge หรือ burn เนี่ยนะฮะ มันมีเทคนิค นะครับมันมีเทคนิคในการทำใน CS6 เนี่ยยังไงนะครับวันนี้ผม มีเทคนิคง่ายๆนะครับง่ายซึ่งง่ายมากด้วยไม่ใช่ง่ายธรรมดานะครับแต่ว่าได้ผลดีมากแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อย ภาพนี้ ดุ๊กเป็นคนถ่ายให้เมื่อสักตอนเย็นๆที่ผ่านมานี่เองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยผมใช้ eyedrop นะครับ eyedrop ปุ๊บอันนี้นะครับ เลือกที่ สีสักสีหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ ซึ่งเราจะทำการ dodge มันคือทำให้มันสว่างขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่ม contrast ทำให้ภาพมีน้ำหนักนะครับ เมื่อเราเลือกปั๊บเนี่ย pick up สีก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เรา select นะครับ ไม่ใช่ select <laughs> โทษที เบลอแล้วผม เบลอยา โอเค layer นะครับ layer เสร็จปั๊บก็ไปที่ brush นะครับไปที่ brush ผม opacity 100นะครับ flow 100%ผมระบายเข้าไป <laughs> ไม่ต้องตกใจครับ <laughs> ระบายนี่นะครับ ถมเข้าไปเลย ถมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งตกใจครับ ขอให้ดูผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ ผมระบายส่วนที่เป็น นะครับผมทั้งหมดนะครับ โอเค เสร็จปั๊บเลยเนี่ย secret มันอยู่ตรงนี้ครับ secret ก็คือว่าเรา double click ตรง layer 2ตัวปุ๊บนะครับเวลา double click ปั๊บอันนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ สังเกตดู underline นะครับ underlying layer นะครับถ้าเรากด option นะครับ option ค้างไว้ แล้วเราสไลด์ตัวนี้มานะครับ เปิด เห็นไหมครับ หน้าผมเริ่มแปลกๆละ โอเค ผมสไลด์นี้กลับไปอีกทีหนึ่ง ชึบ ชึบ มาเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมคิดว่าพอละนะครับ ตรงนี้เสร็จผมกดโอเค นะครับ ผมเปลี่ยน blend mode เป็นจาก normal นะฮะ เป็น soft light ลองดูความแตกต่าง เห็นไหมฮะ ว่า contrast เยอะขึ้น สีผิว แล้วก็ รายละเอียด detail ใน สกินโทนเนี่ย ชัดขึ้นนะครับ โอเค ผมสร้าง layer อีกอันหนึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้ผมจะทำน้ำหนัก burn ละ ก็คือน้ำหนักที่เข้มนะครับ ผมเลือกที่เข้มนะครับ เป็น สกินโทนที่เข้มที่เป็นส่วนเงานะครับ ก็จะได้สีน้ำตาลแบบนี้ ผมคิดว่าเข้มอาจจะไม่พอ ผมอาจจะต้อง Pick up มาตรงนี้โดยการ double click ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นประมาณนี้ แน่นอนฮะ ผมใช้ brush เหมือนเดิม ผมก็ระบายไป ระบายในส่วน เหมือนเดิมนะครับ ระบายไปเรื่อยๆ
มันกำลัง
โอเค
ทำไมแมงมุมจึงไม่ติดอยู่บนเครื่องจักรของตัวเอง
ผมจะต้องทำไงฮะ ผมแน่นอนฮะ ผมต้อง double click ตัวนี้อีกทีหนึ่ง
เป็นอะไร
นะครับ เมื่อกี้เราสไลด์ underlying slide layer นะฮะ เราสไลด์จากด้าน black มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสไลด์ด้านนี้โดยการกด option นะครับ option ใน Mac นะครับใน PC ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น alternate นะครับ กดปั๊บเราเลื่อนกลับมา
กลับมาที่แอฟริกา
โอเคหน้าผมเริ่มโหดละ
ในทุ่งหญ้าสะวันนา
<laughs> โอเค ผมก็สไลด์ตรงนี้กลับมาอีกทีหนึ่ง
และที่นี่สุดยอดนักล่ามักใช้กับดัก แต่จะใช้วิธีตรงไปตรงมามากกว่านั้น
โอเคนะครับ ผมเปลี่ยน blend mode จาก normal นะฮะ เป็น soft light
สิงโตอาศัยอยู่เป็นฝูงมากถึง
ปึ๊บ
20 ตัว
โอเค ลองดู
ผู้ 1-2
เห็นไหมฮะ
ทั้งหมด
ผมอาจจะต้องลดอันนี้ลงมานิดนึง เพราะว่ามันเยอะเกิน
ฝูงนี้มีของที่
โอเค
มากมายอาหารเลี้ยง และก็ถึงเวลาต้องออกไปล่า
นะครับ ผมเลือก 2 อันนี้ฮะ แล้วก็ Command G นะฮะ หรือ Control G ใน PC
แสงกุมารของคุณกลับกลายเป็นของบ้าง
เห็นไหมฮะว่าน้ำหนักของแสงเงานะครับ การมีมิติของภาพเนี่ยดีขึ้น
เหมาะสม
โอเค
และมันยัง
เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะฮะ แต่ว่าใช้ได้ประโยชน์มากแล้วก็ผมไปใช้บ่อยด้วย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับนะ